เราต้องการ Copy trade ตอนนั้นอ่ะได้คุยกับ INFINOX เขาก็เสนอตัว IX Social นะครับ แล้วผมก็ศึกษากันก็น่าสนใจก็เลยลองตัว IX Social ไปอะไรประมาณนี้ครับ ก็เมื่อก่อนเป็นพนักงานประจำนะครับ มีความสนใจในการลงทุนนะครับ แล้วก็เข้ามาเริ่มลงทุนหุ้นไทยนะครับ จากนั้นพอลองหุ้นไทยนะครับ ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเลยมาลุย Forex เพราะว่าเมื่อก่อนก็เคยเทรดตลาดเงินอยู่แล้วนะครับ ทั้งForex ทั้งทองนะครับ ทีนี้พอเราได้เข้ามาสัมผัสนะครับ เราก็เลยว่าถ้างั้นเราเอาความรู้ของเราที่มีมาเข้ามาในตลาดการเงินดีกว่านะครับ มันก็จะได้เร็วกว่า พอเทรดไปเทรดมาจะมีในส่วนของผู้ติดตามนะครับ ที่เขาเข้ามารู้จักเราทางโซเชียลนะครับ ก็มาขอเป็นลูกศิษย์บ้างนะครับ มาขอเทรดด้วยกันบ้างนะครับ ทีมก็ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนแรกอะไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำ IB เลยนะครับ ก็คือเหมือนเมื่อก่อนอะเราก็สอนว่าต้องเข้ายังไงออเดอร์ยังไงอะไรใช่ไหมครับ ทีนี้เขาก็ขอวิธีการเปิดพอร์ต เราก็ส่ง Copy Link ของเราไปให้นะครับ โดยที่เราไม่รู้เลยว่าตอนนั้นอะมันจะได้เงินนะครับ ทีนี้พอเขาก็เอาของเราไป Copy เนาะเขาก็เทรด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 ปุ๊บพอเราเปิดมาดูเอ้าเงินเข้าอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าก็เราลองลุยตลาด IB ไปด้วยดีกว่า มีอุปสรรคเยอะพอสมควรฮะหลักๆเลยก็เกี่ยวกับเรื่องของการเทรดนี่แหละว่าบางแพลตฟอร์มหรือบางโบรกเกอร์เวลาช่วงที่มันมีข่าวแรงๆเงี้ยมันมีปัญหาในการออกออเดอร์หรือปิดออเดอร์เงี้ยครับมันก็จะเป็นปัญหาหลักเลยในการที่จะรักษาความเสถียรในการเทรดอะไรประมาณนี้ ตอนแรกที่คิดไว้นะครับก็คือเราต้องการเปิดในเรื่องของการ Copy trade นะฮะพอเราคิดในเรื่องของ Copy trade แล้วเนี่ยเราก็ศึกษาว่ามันมีระบบอะไรบ้างก็เนื่องจากตอนนั้นได้คุยกับ INFINOX เนาะก็ INFINOX เขาก็เสนอตัว IX Social นี่แหละนะครับแล้วผมก็ศึกษากันก็น่าสนใจก็เลยลองตัว IX Social ไปอะไรประมาณนี้ครับ ตอนนั้นก็คือเพื่อนก็คือพาเข้ากลุ่มก็เลยได้ทำความรู้จักกันกับ head กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ทีนี้เนื่องจากเราก็เป็นเทรดเดอร์อยู่แล้วเนาะผ่านตรงนั้นมาเราก็ออกมาเทรดเองออกมาทำกลุ่มเอง เราก็ เทรดตอนนั้นไม่ได้ใช้โบรก INFINOX นะครับเป็นอีกโบรกหนึ่งทีนี้ ก็ได้คุยกับทางคุณณัฐกรมาเรื่อยๆนะครับคุณณัฐกรก็ คุยกับผมมาหลักปีเลยนะครับ กว่าจะได้ตัดสินใจมาทาง INFINOX นะฮะก็ ผมก็โทรหาแกบอกว่าก็เดี๋ยวอยากจะไปจอยด้วยนะครับ ก็อยากจะไปเทรดด้วยกันไอ้กับ INFINOX เพราะว่าเราก็ต้องการที่จะ กระจายความเสี่ยง นะครับก็เลยได้คุยกับคุณณัฐกรแล้วก็ได้เข้ามาเทรดกับ INFINOX เป็นที่แรกที่ผมตัดสินใจที่จะทำ Copy Trade เพราะก่อนหน้านี้ไม่มีความคิดที่จะทำเลยฮะแล้วตอนนั้นก็คือเราก็อยู่กับ INFINOX เนาะเราก็เลยต้องเข้ามาคุยกับ INFINOX ก่อนเลยนะครับ ว่าของเขามีวิธีการ Copy Trade แบบไหนบ้างนะครับ ก็เลยได้รู้จักตัว IX Social ความชอบของมันนะฮะผม ส่วนใหญ่เลยก็ชอบเยอะเลยนะครับ เนื่องจากหนึ่งเลยนะครับ มันมีการให้เราปรับในส่วนของ ความเสี่ยงที่มันไม่จำเป็นต้องเท่า master ก็ได้นะครับ นั่นหมายถึงว่าเงินไม่ต้องเท่า master ก็สามารถ Copy ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว INFINOX เองเนี่ยมันก็จะมีพอร์ตที่เป็น Gold Mini หลักๆผมเทรดทองเนาะมันก็จะมี ตัว Gold Mini อะครับก็คือให้เราได้เทรดเพื่อที่จะลดความเสี่ยงของตัวลูกค้าได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็เลยแบบก็ค่อนข้างที่จะชอบนะครับ หรือว่าถ้าบางคนเสี่ยงมากกว่าเดิม เราก็สามารถ up เปอร์เซ็นต์ขึ้นไปได้อีกอะไรเงี้ยมันก็คือเหมือนกับว่าเป็นการทำให้เขาสามารถทำ money management เองได้เลยนะครับโดยที่มันไม่จำเป็นต้องให้เรา money management ให้ก็คือเขาสามารถ money management เองได้ มีการกำหนด risk มีการ ดูว่าเราจะ cut order ที่ดอดาวกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยคือสามารถทำได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของ ตัวผู้ Copy เองนะครับ ค่อนข้าง happy เลยเพราะว่าหนึ่งเลยครับคือการที่เขาเข้ามา take care เราแบบ VIP เลยนะครับ ก็คือแบบตามติดอ่ะคืออาจจะเป็นธรรมดาของเขาอยู่แล้วว่าในการที่จะช่วยเหลือลูกค้าหรือว่าช่วยเหลือIB ท่านอื่นอะไรเงี้ยแบบ VIP อาจจะเป็นเรื่องปกติของทาง INFINOX อยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของเราอะเราไม่เคยได้รับแบบนี้นะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยโอเค มันเหมือนกับครอบครัวเลยเขามาช่วยเราตลอดนะครับก็เพราะว่าเขาทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนหนึ่งในปาร์ตี้ที่ว่าแบบเราร่วมทำธุรกิจด้วยกันนะครับเขาก็เข้ามาช่วยในมุมที่เขาสามารถช่วยได้ให้คำปรึกษา แล้วก็หลาย ๆ อย่างรวมถึงเวลาเรา มีการจัดงานสัมมนาอะไรต่าง ๆ เนี่ยก็ทางทีม support ก็เข้ามาช่วย ไม่นานครับผมว่าน่าจะไม่เกิน2เดือนนะฮะเพราะว่าพอเราได้จับในตัวของ Copy Trade เองเนี่ยรู้สึกว่ามันเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่สามารถทำให้ธุรกิจเราได้เติบโตขึ้นได้อีกไกลนะฮะเพียงแต่ว่า ในส่วนตรงนี้เราก็ต้องวางแผนในส่วนของตัว Master เองว่าเราจะสร้างอะไรไว้ได้บ้างในการที่ว่าเราจะทำให้ตัวการ Copy เนี่ยมันไปได้ไกลแล้วก็ไปได้ยาวครับ หนึ่งเลยครับก็คือได้ contact กับลูกค้าโดยตรงเลยเพราะว่าด้วยตัวของเราเองก็เป็น Master Copy อยู่ด้วยเนาะแล้วก็ให้เขาได้ contact เราโดยตรงเลยว่าเรามีการเทรดแบบไหนอะไรยังไงครับ รวมถึงการตอบคำถามตอบปัญหาอะไรเงี้ยก็สามารถทำให้เขาอะได้เข้าถึงตัวเราเยอะขึ้นนะครับแล้วก็สมัยนี้มันก็โซเชียลมันก็ดังเนาะเวลาเราโปรโมทอะไรไปในหน้าเพจของเรานะครับในหน้า Facebook ของเราอะไรเงี้ยมันก็ได้รับความตอบรับการ ความสนใจเพราะว่าเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าในโลกธุรกิจการเงินนะครับมันจะมีคนแบ่งเป็น2ประเภทเลยหนึ่งก็คือคนที่เป็นเทรดเดอร์กับ2ที่เป็น investor นะครับซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า investor มันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นน่ะ investor อ่ะบางครั้งอ่ะไม่สะดวกในการที่จะเข้ามาเรียนรู้ในการเทรดนะฮะเพียงแต่ว่าเขามี มีแผนที่จะลงทุนนะฮะเขาก็สามารถลงทุนได้ใน master ที่เขาเลือก เพียงแต่ว่าในการลงทุนเขาก็ต้องมีความเข้าใจในการ Money Management ตัวเองด้วย ตอนนี้เปิดมาอยู่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น3ตัวนะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ ก็คือมันคือด้วยเนื่องจากว่าตอนนี้ผมเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะโตเยอะพอสมควรแล้วนะตอนนี้ ทีนี้มันก็จะมีหลายๆ master ที่เขาพร้อมที่จะทำเป็นstrategy provider นะครับ ก็คือจะมีการลงไปในแต่ละตัว strategy เพื่อที่ให้ลูกค้าครับได้เข้ามาเลือกว่าเขาต้องการใช้ strategy แบบไหนอะไรประมาณนี้ครับ เราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็น VIP เลยก็คือเหมือนกับว่าทุกอย่างเราพูดอะไรไปเราขออะไรไปมันได้รับการตอบรับทุกอย่างนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับว่าเราเป็น partner ที่แบบจะไปด้วยกันจริงๆ เพราะว่าเราก็ต้องแบ่งกันเป็น3ส่วนเนาะในการทำงาน1เลยครับคือตัวเรื่องของ leader เอง2นะครับก็เป็นตัวของทีมการตลาดและลูกค้านะครับ แล้วก็3ก็จะเป็นในส่วนของโบรกเกอร์นะครับ ซึ่ง3ส่วนนี้เราขาดใดขาดหนึ่งไปไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเจอโบรกเกอร์ที่มีความเป็นมืออาชีพแบบ INFINOX เนี่ยที่ผมได้สัมผัสมาอยู่เนี่ยครับ มันทำให้เราได้ ความสบายใจในการที่จะทำธุรกิจในระยะยาวนะครับ ดีเราไม่ต้องไปนั่งกังวลหลังบ้านอยู่เอ้ยจะปิดเมื่อไหร่เนาะจะ <laughs> นะครับมันทำให้แบบว่าการทำธุรกิจมันแทนที่เราจะมองแค่กับลูกค้ากับทีมการตลาดกับทางกราฟที่เราจะต้องเผชิญหน้าสู้กับมันอยู่ทุกวันเนี่ย มันจำเป็นต้องมาระแวงเพิ่มอีกส่วนหนึ่งเนี่ยแต่ตอนนี้คือ INFINOX ทำให้ผมเห็นว่าผมไม่ต้องระแวงเขาเลยนะครับเขาช่วยในส่วนที่เขาช่วยได้ ในหลังบ้านนะครับมันก็ทำให้ผมสบายใจ ในการทำธุรกิจครับ ผมตั้งเป้าไว้ว่าอย่างน้อยปีหน้านะครับผมอยากจะมีผู้ Copy นะครับใน IX Social ของผมอะ 3,000 บัญชีเพื่อที่ว่าจะให้ตัวธุรกิจของผมมันเติบโตขึ้นไปนะครับรวมถึงสามารถทำให้ผู้ที่ติดตามผมนะครับก็ได้กำไรเข้าไปด้วยนะครับ ก็นี่คือเป็นเป้าหมายหลักของผมเลยนะครับในปีถัดไปINFINOX ต้องโตไปกับ IX Social แล้วก็โตไปกับผมพร้อมๆกันนะฮะแล้วก็ ในส่วนของลูกค้าด้วยนะครับมั่นใจว่าต้องประสบความสำเร็จกันทุกคนนะฮะต้องปังกันไปเลยนะฮะพุ่งเป็นโบรกเบอร์หนึ่งของโลกไปเลยนะครับกับ INFINOX นะครับ <laughs>